Yeah, what's going on? two thousand six, Mario and S T, what up? With that brand new classic. Yeah, vibe with us. It's about two guys and hot girls. Yeah, keep it up, keep it up. Two step with me, come on, let's do it, do it, do it like this. One, two, baby, clap your hands. Everybody, let's go. Ha, ha, ha. I want y'all ladies clap again. Yeah, let me hear you say what? 우리 다 둘이, it's my story. 너의 맘의 흠이 내 눈가의 눈물이 내 시간은 너무나도 길어 너무 길어. 따뜻한 나의 맘을 돌아오길 빌어. 그대로 너의 맘이 끌리는 대로 넌 그대로 never say goodbye. So get up.
You go away, you will see me cry. Don't you let me go, baby, don't you let me down. 늘 함께 있어도 더 가깝지 않은 어떤 의미도 없는 진부한 사랑. Don't you let me go, baby, don't you let me down. You never say goodbye. 한동안 멍하니 우두커니 앉아 다시 생각했지만 멈출 순 없겠어. 온통 그대 생각할 수밖에 없는 내 자신이 미워. Don't you let me go, baby, don't you let me down.
Yo, yo, and we the best, ain't no need to stress. Mario and S T, ain't no need to impress.
Yo, 너의 맘을 받아 나의 맘은 변치 않아. 허란 맘 텅 빈 채로 비워두진 않아.
Yo, call it a fling or a love thing. I don't care, I can handle any drama that you bring.
맘 꼭 세워 맘 꼭 사랑으로 채워.
Without you, I'm better, no
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ต้อนรับทุกผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าเช้านี้สัญจรสดจากเกาหลีใต้นะครับที่เมืองอินชอนนะครับ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการสร้างปรากฏการณ์สดเต็มทั้งรายการครั้งสำคัญนะครับเราเคยไปสดสัญจรต่างประเทศเต็มทั้งรายการมาก่อนหน้านี้ที่เมียนมา
ใช่
คราวนี้มาไกลหน่อยนะครับถึงเกาหลีใต้ที่อินชอนขณะนี้อยู่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม
ค่ะ
ซึ่งเมืองอินชอนเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพท่านผู้ชมร่วมรับรู้บรรยากาศร่วมกับผมและน้องไบรท์นะครับผ่านหน้าจอของเรื่องเล่าเช้านี้เหมือนเช่นเคยตั้งแต่หกนาฬิกาเป็นต้นไปขณะนี้ประเทศไทยหกนาฬิกาสามนาทีที่เกาหลีใต้ก็แปดนาฬิกาสามนาทีนะครับ
ใช่ ห่างกันสองชั่วโมงค่ะ เกาหลีใต้เร็วกว่า
เราพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับขณะนี้อากาศที่นี่ฝนตกพรำๆก็ตกมาตั้งแต่ช่วงเย็นช่วงค่ำที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วก็พรำๆมาตลอดคืนน้องไบร์ทคงจะอธิบายได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวเหมือนประเทศไทยนี่แหละ
ใช่ พูดง่ายๆก็คือเกาหลีใต้กำลังจะเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็เป็นฝนช่วงก่อนจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนั่นก็คืออากาศหนาวกำลังจะมาเยือนแล้ว
ใช่ครับก็เดี๋ยวใบไม้เขาจะร่วงนะครับเป็นช่วงอากาศหนาว
ตอนนี้เริ่มจะเปลี่ยนสีบ้างแล้วค่ะ
บ้านเราก็เจอกับปลายฝนต้นหนาวหนักพอสมควรเมื่อวานนี้ในกรุงเทพมหานครบังเอิญผมกับน้องไบรท์ออกจากกรุงเทพมหานครไบรท์มาช่วงเช้ามืดผมมาช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เลยไม่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ที่เห็นว่าฝนตกหนักน้ำท่วมลมแรงหลายจุดน้ำท่วมขังนะครับในกรุงเทพมหานครจากนี้เป็นต้นไปท่านผู้ชมร่วมจัดรายการกับผมและน้องไบรท์นะครับผมจะรายงานสดบรรยากาศจากที่นี่รวมถึงข่าวสารเข้มข้นกับคนคุ้นเคยของท่านเหมือนเช่นเคยแต่ท่านผู้ชมก็จัดรายการร่วมกับผมและน้องไบรท์ด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาที่หน้าจอ
ค่ะ ได้เหมือนเดิมนะคะ เอส เอ็ม เอส แจ้งข่าวบอกกล่าวกันเข้ามา อย่าลืมวงเล็บคำว่าแฟนข่าวเข้ามาด้วย
ก็เริ่มเลยนะครับวันนี้นับเร็วหน่อยนะครับตั้งแต่หกนาฬิกาสามนาทีเป็นต้นไปจนถึงเจ็ดนาฬิกาสามนาที
ค่ะ
ผมกับน้องไบรท์มีเสื้อยืดแฟนข่าวรุ่นสีฟ้าลายสติกเกอร์นะครับคงจะจำได้
อ้าวลายการ์ตูน ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมสิบท่านนะครับ เดี๋ยววันต่อๆไปเมื่อวานนี้เพิ่งมาผมมาถึงดึกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ได้ไปหาของขวัญของฝากเดี๋ยวจะไปหาและจะเอากลับไปมอบให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
กับการถามไถ่คำถามในวันต่อๆไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันนี้อย่างที่บอกนะครับขณะนี้ด้านหลังผมกับน้องไบรท์ก็คืออินชอนเอเชียสเตเดียม
ใช่เป็นสนามกีฬาแข่งขันสนามใหญ่นะคะแล้วก็ใช้เป็นพิธีเปิดด้วยถ้าคุณผู้ชมได้ดูพิธีเปิดนะคะก็จัดที่นี่ละค่ะ
เราจะเห็นกระถางคบเพลิงนะครับท่านผู้ชมครับ และนี่คือสนามซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอเชียนเกมครั้งที่สิบเจ็ด
โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะด้านหน้าก็จะเป็นสวนสาธารณะ
ค่ะ
นะครับ เมืองอินชอนที่ผมจริงๆยอมรับกับท่านผู้ชมว่าไม่เคยออกนอกประเทศไกลเกินกว่าอาเซียนเลย
นี่คือครั้งแรก
ไกลสุดเนี่ยดูเหมือนจะเป็นอินโดนีเซียบรูไนแล้วก็ฟิลิปปินส์
พม่า อ๋อโอเคค่ะ
แต่ไม่เคยไกลกว่าอาเซียน พอมาถึงที่นี่เนี่ยเดี๋ยววันต่อๆไปคงจะได้ไปบอกกล่าวกับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับว่ามันทำให้เราเห็นแรงบันดาลใจอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ว่าอะไรนี่น้องไบรท์ เขาสร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ย
อืม
เขามีเป้าวัตถุประสงค์เพื่อจะทำให้อินชอน เป็นเมืองท่าและเมืองสำคัญของเกาหลีใต้เป็นอันดับสามของประเทศ
ค่ะ
ต่อจากโซลซึ่งเป็นเมืองหลวง
ใช่
ปูซานซึ่งเป็นเมืองท่าอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
อินชอนเนี่ยในอดีตมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ อเมริกายกพลขึ้นบกโดยนายพลแม็กอาเธอร์เนี่ยที่นี่นะฮะ
อืม
ที่นี่ที่สวนสาธารณะก็จะมีรูปปั้นของนายพลแม็กอาเธอร์
ค่ะ
และที่นี่ความจริงก็อยู่ใกล้กับเกาหลีเหนือ
อืม
ก็จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในอดีต ปัจจุบันเกาหลีใต้ตั้งเป้าว่าจะพัฒนาเมืองนี้แล้ววางแผนมาเป็นขั้นเป็นตอน เมืองนี้ในอดีตก็คือเมืองชนบทดีๆนี่เองเนี่ยน้องไบรท์
แล้วก็มีลักษณะเป็นเกาะคนส่วนใหญ่ก็ทำอาชีพประมงกัน
แต่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ถึงขนาดที่บางจุดเนี่ยเราไปเห็นเนี่ย ผมยังแปลกใจว่ารถไฟฟ้ามาทำไม คือมันดูเหมือนไม่มีอะไรเลยเนี่ยน้องไบรท์ฮะ
คือเขาเริ่มจะขยายเมืองออกมาแล้วนะคะเขาวางแผนเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอน
เออ
ค่ะ
คือเรารู้สึกได้จริงๆเนี่ยนะฮะ ประเทศไทยเนี่ยรถไฟฟ้ามีเฉพาะเมืองหลวงคือกรุงเทพมหานครถูกไหม
ค่ะ
นี่อินชอน
อืม
เมืองซึ่งไม่ใช่เมืองหลวง
ใช่
เปรียบเทียบกับประเทศไทยอาจจะประมาณสักชลบุรีระยอง
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
นะประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะประมาณนั้น
เพราะว่าเป็นเป็นเขตนิคมเขาเรียกว่าเป็นเขตเมืองท่าอุตสาหกรรมแต่เป็นเน้นอุตสาหกรรมไฮเทค
ค่ะ
แล้วก็เป็นเมืองที่เมืองเขาเรียกว่าเมืองท่าทางธุรกิจศูนย์กลางธุรกิจนานาชาติด้วยเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นมาแล้วก็คงจะได้นำไปเสนอข้อมูลข่าวสาร มันเหมือนกับเกิดอะไรบางอย่างที่เราทำให้เห็นพอสมควรผมก็ขออนุญาตท่านผู้ชมมาทำงานด้วยมาเที่ยวด้วยนะครับเดิมคิดว่าจะลาหยุด แต่ต้องขอบคุณทางช่องสามนะครับกรุณาบอกว่าไหนๆก็จะหยุดไปเที่ยวเกาหลีใต้ไปเชียร์กีฬา มาจัดสดมาที่นี่เลยก็แล้วกัน แล้วก็เป็นรายการสามชั่วโมงครึ่งซึ่งยาวที่สุดอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จัดกันสดเต็มทั้งรายการ วันนี้ที่นี่พยากรณ์อากาศเนี่ยเป็นยังไงน้องไบรท์ก็ขณะนี้อุณหภูมิประมาณสิบเก้าองศามีฝนตกนะครับ
เขาพยากรณ์อากาศว่า เก้าโมงก็คืออีกหนึ่งชั่วโมงถัดจากนี้ตามเวลาเกาหลีใต้เนี่ยนะคะฝนจะตกอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเที่ยงฝนจะตกอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาส่วนบ่ายสามโมงอุตุของเกาหลีใต้บอกฝนจะไม่ตกอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
สังเกตไหมครับตัวชมฮะนี่ไง พยากรณ์อากาศของเกาหลีใต้เนี่ยเขาเป็นชั่วโมงนะฮะ
ใช่
แล้วเขาแม่นยำมากเมื่อคืนนี้ผมมาให้ทีมงานเช็คดูเขาคาดการณ์เลยว่าวันนี้แปดโมงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงจะเกิดอะไรขึ้นยังไง
เนี่ยฝนตกหมดค่ะ
นี่คือความแตกต่าง
ค่ะ
ประการหนึ่งเนี่ยนะครับส่วนประเทศไทยอย่างที่บอกไปนะครับว่าอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทย ก็ยังเป็นภาพกว้างๆอยู่กันละกัน
ร่องมรสุมยังพัดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานค่ะกำลังปานกลางนะคะก็เลยทำให้ประเทศไทยตอนบนยังมีฝนอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ถ้าจะตกหนักก็คือลำปางตากอุตรดิตถ์สุโขทัยเพชรบูรณ์ชัยภูมิขอนแก่นโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องรอยต่อของฤดูแต่อีกส่วนหนึ่งเป็นเรื่องหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้
ใช่ เป็นร่องมรสุมด้วยที่พัดผ่านอยู่นะคะ
ก็คือมันเลื่อนต่ำลงมาที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับในขณะนี้อยู่ทางภาคเหนือกับภาคอีสาน
ค่ะ
ร่องที่ว่านี้จะจะทำให้ฝนตกหนักกว่าในช่วงที่ผ่านมา และอาจจะตกหนักไปถึงช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับก็อีก สามสี่ วันจากนี้เป็นต้นไป ดร.รอยนจิตดอนบอกด้วยซ้ำไปว่าจากนี้เป็นต้นไปประมาณเดือนตุลาอาจจะต้องลุ้นพายุอีกสักลูกหนึ่ง
โอ้ค่ะ
ว่าจะมีพายุเข้าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับคือร่องมรสุมจะเลื่อนลงต่ำลงมาแล้วเนี่ยนะครับ ขณะที่เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าคนในกรุงเทพมหานคร คงจะเดือดร้อนกันพอสมควร
ฝนถล่มกรุงใช้คำว่าอย่างนั้น
หลายจุดบอกว่าถล่มสิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ยปรากฏว่ากรุงเทพจมบาดาลไปหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นรัชดาภิเษกจตุจักรเกษตร หรือไม่ว่าจะเป็นเมืองทองธานีเมื่อวานนี้มีทะเลเมืองทองอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเมืองทอง่ธานีน้ำท่วมหนักอยู่พอสมควร
ใช น้ำระบายไม่ทันค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะครับศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครรายงานว่าตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นมา จนถึงช่วงเย็น มีฝนตกครอบคลุมหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครตั้งแต่บางพลัดบางกอกน้อยตลิ่งชันภาษีเจริญบางแคทวีวัฒนาหนองแขมดุสิตบางซื่อจตุจักรหลักสี่วัฒนาคลองเตย พอบ่ายโมงเนี่ยก็เริ่มหนักที่สามเสนนะฮะหลายสายก็เริ่มท่วมหนัก จนกระทั่งบ่ายสามโมงฝนตกหนักสุดที่บริเวณสถานีสูบน้ำรัชดาวิภาวดีอยู่ตรงวิภาวดีรังสิตเนี่ยอยู่ตรงรัชดาภิเษกเนี่ยนะครับใกล้ๆจากเจ้าพญาพัก หนึ่งร้อยสิบสามมิลลิเมตร แล้วฝนยังกระจายในหลายพื้นที่ทั้งกรพกทมและปริมณฑล ช่วงนั้นแหละครับตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไป วิกฤตกรุงเทพมหานครเนี่ยน้องไบรท์
การระบายน้ำในถนนหลายสายเป็นไปอย่างล่าช้านะคะการจราจรติดขัดหนักเลยหลายเส้นทางค่ะสี่โมงเย็นนี่หลายจุดเลยนะคะที่ประชาชนร้องทุกข์เข้ามาบอกโอ้โหทั้งงามวงวานช่วงถนนวิภาวดีร้านอาหารใบไม้ร่าเริงเขตจตุจักรน้ำท่วมเป็นระยะทางยาวแล้วก็รถติดขัดมากเลยนะคะพหลโยธินหน้าเมเจอร์รัชโยธินมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กรมป่าไม้เขตจตุจักรก็น้ำท่วมการจราจรติดขัดทั้งสองฝั่งรวมไปถึงหน้าตลาดพงเพชรถนนงามวงวานเขตหลักสี่นี่หลายจุดนี่ยกเป็นตัวอย่างนะคะ
อ่านั่นแหละฮะท่านผู้ชมเช้านี้กรุณาบอกหน่อยนะครับสถานการณ์ถ้าน้ำท่วมรอการระบายมันควรจะแห้งหมดสิ้นแล้วนะฮะ
เช้านี้นะค่ะ
อ่า ก็แจ้งเข้ามาหน่อยก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเราคงไล่ไปไม่ไหวนะครับหรือท่านผู้ชมจะส่งภาพเข้ามาได้นะครับที่เว็บไซต์เรื่องเล่าเช้านี้ ดอท คอม หรือแอปพลิเคชันเรื่องเล่าเช้านี้ ดอท คอม ก็จะได้นำเสนอประกอบไปเดี๋ยวเรามีข้างจออยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของท่านเคราะห์ดีที่เป็นวันหยุด
ใช่วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ไม่อย่างนั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเวลาประมาณเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าติดหนักเลยแล้วก็น้ำท่วมหลายจุด อย่างที่บอกไปนะครับว่าสภาพอากาศในขณะนี้เนี่ย มันก็มีกรณีของหย่อมความกดอากาศสูงที่ปกคลุมลงมา ถึงทะเลจีนใต้แล้วมาเจอกับร่องมรสุมที่มีอยู่เดิมเนี่ยนะฮะเรียกว่าอากาศมันปะทะกันนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยทำให้ภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนของบ้านเราฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมแรงนะคะ
อ่า เดี๋ยวตามกันดูนะครับเรื่องเกี่ยวกับฟ้าฝนในกรุงเทพมหานครหวังว่าจะเป็นช่วงสุดท้ายหรือไม่ประการใด มีภาพที่ผู้ชมส่งเข้ามาจากหลายจุดเลยนะครับ ขณะที่ในส่วนของภูมิภาคนะครับท่านผู้ชมแจ้งเข้ามาก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเรายกเป็นตัวอย่างเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสามโมงครึ่งที่ชลบุรี พายุพัดกระหน่ำต้นไม้หักโค่นเกลื่อนถนนกันทีเดียวบริเวณตำบลเหมืองอำเภอเมืองชลบุรีเกลื่อนถนนนับสิบต้นเลยนะครับรถสัญจรไปมาเนี่ยเขาบอกว่ามันลนมากระทันหันต้องหลบกันจ้าละวันเลย
บางคนนี่ต้องจอดรถรอให้ทั้งลมทั้งฝนผ่านไปก่อนนะคะมองไม่เห็นทางเลยจริงๆค่ะต้นไม้หักโค่นขวางทางเทศบาลก็ต้องเอาแทรกเตอร์มาเอาออกไปนะคะ
ที่ร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ลมแรงกับฝนตกหนักแล้วน้ำก็ท่วมตัวเมืองร้อยเอ็ดอยู่เช่นเดียวกันนะครับในหลายจุดทีเดียว ส่วนสุรินทร์เมื่อคืนนี้ชาวบ้านแฟนข่าวร้องทุกข์เข้ามานะครับว่าไฟดับครับตรวจสอบแล้วปรากฏว่าสุรินทร์ฝนตกหนัก กิ่งไม้หักไปถูกสายไฟแรงสูงขนาดเขาเรียกว่าขาดนะฮะไฟฟ้าดับนานกว่าหกชั่วโมงด้วยกัน ช่วงค่ำๆที่ผ่านมาก็น่าจะกลับมาเป็นปกติ เห็นอากาศอย่างนี้เนี่ยผมอ่านข่าวนี้แล้วก็เสียวเลยทีเดียว
ค่ะ
เมื่อวานนี้ยังมาเดินป้วนเปี้ยนฝนพรำๆอยู่ตรงนี้เนี่ยน้องไบรท์
ฟ้าผ่าใช่ไหม
ฟ้าผ่าที่สวนสุพรรณบุรี
ค่ะ
คุณผู้หญิงคนหนึ่งนะครับคุณวันดีกลิ่นเพชรอายุสี่สิบสี่ปี ออกไปจับปูครับออกไปจับปู
ปรากฏว่าฝนตก
โดนฟ้าผ่าเสียชีวิตนะฮะ
แล้วฟ้าผ่าเสียชีวิตที่กลางทุ่งนาบ้านหัวไม้ซุงหมู่ที่สามตำบลดอนโพทองนะคะของสุพรรณบุรีค่ะสามีของคุณวันดีบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยพากันออกมาจับปูไปขายพอดีฝนตกระดับน้ำในนาเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็มีปูไต่อยู่ตามคันนาก็ชวนกันมาจับนะคะตอนที่กำลังเดินหาจับอยู่ด้วยกันเนี่ยฝนลงมาปรอยๆก็บอกให้ไปใส่เสื้อกันฝนกันไปเอาเสื้อกันฝนที่อยู่ในรถนะคะตอนที่ตัวคุณสวัสดิ์ซึ่งเป็นสามีเดินไปใกล้ๆถึงรถมอเตอร์ไซค์เพื่อไปเอาเสื้อกันฝนปรากฏเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นหวั่นไหว เรียกภรรยาไม่มีเสียงตอบวิ่งกลับไปดูพบเสียชีวิตจมอยู่ในน้ำนะคะ คือทุ่งนากว้างเนี่ยมักจะมีฟ้าผ่าบ่อยๆนะคะสองสามวันที่ผ่านมาใช่ไม่ได้ใส่เครื่องประดับนะคะสองสามวันที่ผ่านมาจุดนี้ก็เพิ่งจะผ่าลงมาแต่ว่าไม่มีใครเจ็บนะคะ
นั่นแหละ ไม่ใส่เครื่องประดับนะ นั่นแหละฮะ
มีเสียชีวิตเลยค่ะ
ฟังเสียงสามีของผู้เสียชีวิตหน่อยนะครับแสดงความเสียใจด้วยครับ
ค่ะ
เหตุนี่ลุงอยู่ด้วยกันไหม
ก็มาจับด้วยกันทีนี้ฝนมันลงเม็ดไง
ครับ
เขาก็ให้ผมวิ่งออกไปใส่เสื้อกันฝน
อ่า
นู่นที่รถซาเล้งจอดนู่นน่ะ
ครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้คนเดียว
เขาเดินจับปูอยู่คนเดียว
มีโทรศัพท์มีอะไรไหมฮะ
ไม่มีโทรศัพท์อยู่กับผม โทรศัพท์อยู่กับผม
ครับแล้วมันก็มีเสียงฟ้าร้องเงี้ยเสียงฟ้าผ่าดังขึ้นเงี้ย
ดังโอ้โหดังจริงๆเลย
ครับ
ผมก็สงสัยไม่เห็นแสงไฟผมก็เอาไฟเนี่ยกวักเขา เรียกเฮ้ยเฮ้ยเขาไม่เฮ้ยด้วยผมก็สงสัยก็วิ่งมานี่เลยมาที่ไหนลงนี่แล้วเนี่ยหัวอยู่นี่
ลงไปในน้ำเลยเหรอฮะ
ครับ ข้าอยู่นี่ หัวอยู่นี่ตะแคงข้างนี่
ครับแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ขณะที่ข่าวสารวันนี้มากมายที่จะนำเสนอนะครับไม่แต่เฉพาะเอเชียนเกมซึ่งเมื่อวานนี้ เราต้องเรียกว่าเป็นวันดีของประเทศไทยนะครับเราได้มาสามเหรียญทองใหญ่ๆเลยนะครับจากกีฬากอล์ฟประเภททีม
ใช่ ค่ะ
และตะกร้อทีมชุดชายตะกร้อทีมชุดหญิง
ใช่
วันเดียวกวาดมาสามทองเกือบจะสี่ห้าทองซะด้วยซ้ำไป
อืม
ถ้าน่าเสียดายครับแต่ก็ไม่เป็นไร กอล์ฟบุคคลหญิงได้เหรียญเงินนะฮะ
ค่ะ ใช่
ขณะที่วอลเลย์บอลชายหาดหญิง
เราก็ได้เหรียญเงิน
น่าเสียดาย
ค่ะ
ไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะวันเดียวห้าเหรียญทอง
เออ
แล้วก็มีโอกาสแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราห่างเหรียญทองมาหลายวัน ตั้งแต่โบลิ่ง
ใช่
ก็เว้นว่างมาจนกระทั่งเราร่วมตุ้มตุ้มต่อมต่อมเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าแหมเราเดินทางมาถึงก็มีข่าวดีพอดีว่าได้มาอีกสามเหรียญทองนะครับแล้วก็อีกสองเหรียญเงิน
ได้มาอีกสามทอง
อันดับประเทศไทยพุ่งพรวดขึ้นมาอยู่อันดับสิบสองเลยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยคุณเอกราชเก่งทุกทาง
ใช่
ขณะนี้นั่งเตรียมข้อมูลอยู่เนี่ยนะครับอยู่กับบรรยากาศของอินชอน กับสาวๆเกาหลีก็จะได้มารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเนี่ยนะฮะ ขณะที่ ในส่วนของ ฟุตบอลเมื่อวานนี้ฟุตบอลชายนะครับได้ใจกันจริงๆเพราะเอาชนะจอร์แดนไปแบบที่ต้องเรียกว่าตื่นเต้นสองประตูต่อศูนย์
ยอดเยี่ยมมาก
เราเข้าสู่รอบตัดเชือกรองชนะเลิศสี่ทีมสุดท้ายฟุตบอลเอเชียนเกม เป็นครั้งประวัติศาสตร์สมัยที่สี่นะฮะ
ค่ะ
เป็นสมัยที่สี่ซึ่งต้องบอกนะครับว่าต่อไปเราเจอกับเจ้าภาพเกาหลีใต้ในรอบรองชนะเลิศ หนักไหมถามว่าหนักแต่ถามนักเตะกับถามซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ซิโก้เนี่ยเป็นนักฟุตบอลก็เคยเข้าสี่ทีมสุดท้ายเอเชียนเกม เป็นโค้ชก็พาทีมเข้าสี่ทีมสุดท้ายเอเชียนเกมซึ่งเป็นมหกรรมของชาวเอเชียเนี่ย ซิโก้บอกตอนนี้พูดกันตรงๆ อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ มันต้องมองกันถึงทองนะ
โอ้ค่ะใช่
และถ้าพูดกันถึงทองเนี่ยเหรียญฟุตบอลชายเนี่ยเป็นเหรียญเหรียญที่ใหญ่ที่สุดนะครับท่านผู้ชมฮะ ก็มองไปทีละแมตช์ แมตช์ต่อไปเจอกับเกาหลีใต้เป็นปัญหาของผมกับน้องไบรท์แน่ๆเพราะเจอกับเจ้าภาพ หาบัตรยากเหลือเกินเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ที่เราจะเข้าไปดูนะคะ
อ้าวแต่แจ้งนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรายละเอียดจะได้กลับมาว่ากัน ประเด็นข่าวสารวันนี้หลายประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานนี้ท่านลงใต้นครศรีธรรมราชนะครับไปอำลาตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกที่ค่ายวชิราวุธที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนไปก็ให้สัมภาษณ์ตอบคำถามหลายประเด็นนะครับตั้งแต่เรื่องของการตั้งสปช ตอบคำถามว่าถ้ามันจะมี วปอแล้วมันจะเป็นอะไรยังไงเหรอ
อืม
อย่างที่นำเสนอไปในเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ มีประเด็นเรื่องการตั้งสนชเพิ่มยี่สิบแปดท่าน
ค่ะ
เพื่อให้ครบตามจำนวนเพราะจากนี้เป็นต้นไปสนชมีภาระจะต้องทำร่างกฎหมายหลายฉบับด้วยกัน สุดท้ายก็พูดถึงกรณีของตั้งอาชีวะซึ่งขณะนี้อยู่ในกัมพูชา ว่าก็เป็นประเด็นซึ่งก็ต้องประสานกับกัมพูชาเนี่ยนะครับ รายละเอียดการเมืองเดี๋ยวต้องมาว่ากันรวมถึงมีความคืบหน้าครับท่านผู้ชมครับ กระทรวงการคลังมีแนวความคิดจะเก็บภาษีจากสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่ คิดออกมาเป็นสองสูตร อาจจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาฉลากหรือห้าบาทต่อใบ
อืม
เป็นต้นว่าทุกวันนี้สมมติขายร้อยบาทคิดง่ายๆนะฮะ
ค่ะ
ก็ขึ้นเป็น
ร้อยสิบ
อ่าร้อยสิบหรือถ้าห้าบาทก็คือร้อยห้า
ถ้าคิด ร้อยห้าบาท
นะฮะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ราคาหน้าสลากจริงๆเนี่ยมันแปดสิบ
ค่ะ
ก็ต้องเป็นแปดสิบแปด หรือ แปดสิบห้า
อ่า
นึกออกใช่ไหมครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
แต่จะเป็นการไปขึ้นที่ปลายทาง เดี๋ยวจะมีรายละเอียดมาว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับใจเย็นๆท่านผู้ชมเพราะเรื่องนี้หลายคนอาจจะบอกเอ๊ะคุมราคายังไม่ได้เลย แล้วยังจะมาคิดภาษีขึ้นราคากันอีกหรืออย่างไรมันมีที่มาที่ไปเดี๋ยวต้องมาว่ากัน เพราะเขาจะพยายามจะ เอาเงินจากตรงนี้ แล้วจะไปลดเงินที่สำนักงานสลากจะต้องส่งเข้าคลังเพื่อจะไปเพิ่มเงินบริหารจัดการ ให้ ผู้ค้ารายย่อยเนี่ยมีกำไรมากขึ้นจะได้ไม่ต้องไปขายเกินราคา อันนี้เรื่องหวยนะครับ ขณะที่เรื่องสังคมทั่วไปวันนี้ใหญ่ๆเยอะเลยนะครับ ที่เกาะเต่าพูดกันตรงๆมีรายงานล่าสุดว่าน่าจะมีผู้ต้องสงสัยล่าสุดสักสามคนหมายถึงสุราษฎร์ธานี แต่ก็ยังไม่เป็นที่ยืนยัน แต่ที่แน่ๆ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดสำหรับภาพการท่องเที่ยวประเทศไทยเพราะ มีกรณีคนไทยไป ข่มขืนสาวรัสเซีย คราวนี้ไปที่จังหวัดภูเก็ต
ใช่ค่ะ
ไปเขาเรียกว่าแกล้งทำทีเป็นพลเมืองดีรับเข้าขึ้นรถจะพาไปส่ง
ใช่เห็นเขาเมาเดินอยู่ริมหาดริมทางนะคะ
เสร็จปุ๊บพาเขาเข้าห้องพักล่วงละเมิดทางเพศจับเขาผูก สุดท้ายเขารอดมาได้เดี๋ยวแจ้งตำรวจย้อนกลับไปจับ
ค่ะ
ยังเคราะห์ดีอยู่นิดเดียวที่จับได้ทันควัน แต่ยังไงก็ไม่ใช่เคราะห์ดีแน่เพราะมันมีผลกระทบกับการท่องเที่ยวของประเทศไทย ขณะที่ประเด็นที่นำเสนอไปเมื่อวานนี้เดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดกันนะครับ สามีของภรรยาซึ่งก็เป็นพ่อของลูกอายุสิบสองขวบรับสารภาพหลังจากถูกจับกุม ว่าเป็นผู้ลงมือ สังหารภรรยากับลูกแท้ๆ ขณะที่ขับรถเป้าหมายจะไปที่สมุทรปราการ แต่ระหว่างทางอ้างว่าเหน็ดเหนื่อยอยากจะจอดนอน ภรรยา
ไม่ให้จอดบอกตรงนี้ที่เปลี่ยว
ไม่ให้จอดบอกตรงนี้มันเปลี่ยวเกิดบันดาลโทสะ
ค่ะ
เอามีดพยายามจะจ้วงแทงภรรยา ลูกพยายามจะเข้ามาช่วยเอาตัวรับลูกบาดเจ็บไปด้วย ภรรยาพยายามจะเปิดประตูหนี ตัวเองวิ่งลงจากรถอ้อมไปอีกด้านหนึ่งแล้วดันประตูจ้วงแทงภรรยาจนเสียชีวิต จากนั้นลูกสาวที่บาดเจ็บ นายคนนี้อ้างว่าไม่รู้จะทำยังไงสงสารลูกเจ็บ ก็เลยแทงลูกจนเสียชีวิต ก่อนจะเอาเศษกระดาษมาสุมไฟแล้วเอาร่างของทั้งสองคนมาจุดไฟเผา แล้วตัวเอง ก็หลบหนีไปยืมมอเตอร์ไซค์ของพี่สาวที่สมุทรปราการ
แล้วก็ขี่ไปชุมพรนะคะ
ขี่กลับมาที่ชุมพร
ค่ะ
คือบ้านของครอบครัวนี้อยู่ชุมพร
อืม
เป็นเรื่องสลดใจซึ่งรายละเอียดเนี่ยจะกลับมาว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมอย่างที่ว่านะครับร่วมจัดรายการกับผมและน้องไบรท์เข้ามาผ่านหน้าจอของเรื่องเล่าเช้านี้เหมือนเช่นเคยอย่าลืมวงเล็บว่าแฟนข่าวอยากจะได้ข้อมูลจากท่านผู้ชมเป็นที่สุดเลยมาคืนเดียวคิดถึงบ้าน นะฮะ
<laughs> คิดถึงคุณผู้ชมด้วยอ่ะ
ท่านผู้ชมแจ้งข่าวบอกกล่าวเข้ามาสักหน่อยผมจะเห็นอยู่นะครับท่านผู้ชมครับถึงจะดีเลย์โดยระบบสัญญาณแต่ผมจะเห็นอยู่เลยตอนนี้นี่
ค่ะ อ่าเห็นสุ
ลำลูกกาอากาศเริ่มเย็นเนี่ยมีข้อมูลเข้ามาที่ผมตลอดอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เรามาเริ่มข่าวกันเลยนะครับท่านผู้ชม